ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความคาดหวัง และเสียงรบกวนจากรอบด้าน จนบางครั้งเราอาจลืมไปว่า สิ่งสำคัญที่สุดกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ขณะปัจจุบันหลายคนมัวแต่คิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนหลงลืมว่าการอยู่กับปัจจุบันคือโอกาสเดียวที่เราจะได้สัมผัสความสุข ความสงบ และความเป็นจริงของชีวิตเมื่อเราหยุดเพียงชั่วขณะ หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ใจจะเริ่มเบาลง ความคิดจะค่อยคอสงบลง และเราจะเริ่มมองเห็นว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่มีสติ ก็เพียงพอจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่หลงกับสิ่งลวงตา ไม่ไหลตามอารมณ์หรือความอยาก หากรู้เท่าทันตัวเอง เห็นความจริงตามธรรมชาติทุกข์ สุข เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยเมื่อเรารู้จักพอดี และปล่อยวางใจจะไม่หนัก ชีวิตจะไม่เหนื่อย และเราจะพบว่า ความสงบแท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่อยู่ที่ใจของเราเอง